ที่รัก กาแฟร้อนๆไม่ทานหน่อยเหรอคะ
โทษทีนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มีงานด่วนต้องรีบไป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 
คนทรยศไม่ต้องมาเดี๋ยวก่อนเลยนะ นี่ แล้วเธอก็เหมือนกัน นี่มันสามีฉัน
นี่นายรู้จักเขาเหรอ
มีหน้ามาทุกวันเลย
เรื่องกาแฟต้องมอคโคนา
ผมดำ ใครว่าเหมือนกัน ผมดำที่สวยจริง ต้องทั้งเงากว่า นุ่มกว่า ด้วย Sunsilk Black Shine เพราะมีพลังไข่มุก nutrient บำรุงผมดำ ให้ทั้งเงา ทั้งนุ่มสวย จนเป็นแชมพูผมดำอันดับหนึ่งของเอเชีย Sunsilk Black Shine
แม่ขอดูหน่อยนะของใหม่แน่เลย
นี่จ้ะแฟซ่าใหม่ มีคุณค่าดอกอัญชันเพื่อผมสวยดำเป็นธรรมชาติ
ว้าว ต้องลอง
อย่าบอกใครนะ
เอ๊ะ ลองอะไรกัน
แฟซ่าใหม่ ผมดำธรรมชาติ
It's winter time here again. The lovely winter day.
หนาวไหนก็เนียนนุ่มด้วยซิตราไวท์เนื้อครีมเข้มข้นที่มีวิตามิน B3
It's lovely, lovely windy day.
บำรุงผิวให้ชุ่มชื่น
Winter's here to stay.
ซิตราไวท์ แม่ขอดูหน่อยนะของใหม่แน่เลย
นี่จ้ะแฟซ่าใหม่ มีคุณค่าดอกอัญชันเพื่อผมสวยดำเป็นธรรมชาติ
ว้าว ต้องลอง
อย่าบอกใครนะ
เอ๊ะ ลองอะไรกัน
แฟซ่าใหม่ ผมดำธรรมชาติ
พี่ขา
ก็ระบบ Pro Cleaning System ของโตชิบ้าให้คุณสบายใจ กับการซักผ้าปริมาณมาก ได้สะอาดหมดจดทั่วถึง สะอาดทั่วยกถังโตชิบ้า Super Washer
ตัวผมเกิดที่บางใหญ่ ฝรั่งพูดไทยเรียกว่าบางจัมโบ บะหมี่ก็ต้องกินซองโต ยำยำจัมโบ้รสหมูสับซองโตสะใจ โอ้โห ซุปเข้มเต็มคำยำยำจัมโบ้รสหมูสับ